สวัสดีครับ เอฟ ซี ห้าร้อยทุกท่านครับ เอฟ ซี พอพารวยครับพบกันเช่นเคยครับในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลพื้นบ้านเนาะไม่ได้เป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนานะครับ หรือรวมไปถึงหวยหุ้นรอบต่างๆเนาะจันทร์ถึงศุกร์นะครับ อีกไม่กี่วันก็จะรัฐไทยแล้วเนาะยังไงก็ ใช้ดุลพินิจนะครับ ถ้ามันอั้นมากก็อย่าไป อะไรกับมันมากเนาะ อย่ายอมให้เขาเอาเปรียบอย่ายอมให้เขากดขี่ข่มเหงขนาดนั้นนะครับ แทงจะเป็นจะตายให้บาทละสามสิบ ยี่สิบอย่างเงี้ยฮะ ห้าสิบอย่างเงี้ยไปสนใจเลยฮะอย่าบอกว่ายังดีกว่าไม่ได้นะฮะโดนเขาเอาเปรียบขนาดนั้นอย่าอย่าพูดว่ายังดีกว่าไม่ได้ฮะ นะแอดขอแนะนำนะครับคนเรามันย่อมมีศักดิ์ศรีนะครับ เอา มาว่ากันต่อครับ ก่อนจะพบแนวทางวันที่สามสิบนะครับเรามาสรุปแนวทางของวันอังคารที่ยี่สิบเก้าเนาะ เฉพาะกิจครับบนมาเจ็ดอ่าโทษทีครับเฉพาะกิจบนมาสองเจ็ดห้า ล่างมาเก้าสามนะครับ แน่หลุดอีกแล้ววันนี้เนาะ เจ็ดห้านะครับ เจ็ดห้ามาตัวตรงนะครับเก้าสามก็หลุดไปนะฮะ ถ้ามาเป็นฮานอยพิเศษนะครับบนมาสองสองแปด ล่างมาแปดแปดแน่ สลับรอบอีกละ สายรูดครับ ขออภัยอภัยนะครับ แต่สายเบิ้ลนะครับแปดสองสองแปดแล้วก็แปดแปดมานะครับ เฮงปังไป ฮานอยปกติครับ บนมาเก้าศูนย์สามเลขที่บ้านแอดเลยนะครับล่างมาหกเก้านะครับแน่ เรียบร้อยแล้วครับฉลุยครับไปเลยนะครับ ทั้งเจาะทั้ง รูดนะครับหลุดไปเนาะก็ ขอโทษขออภัยนะครับ ปิดท้ายด้วยฮานอย วี พี ครับ ล่างมาสี่สี่สองครับ ไอ้ขอไปครับบนมาสี่สี่สอง ล่างมาหนึ่งหนึ่งครับ ใจลอยไปไหนเนี่ย หนึ่งหนึ่งไม่วางครับแม่ น่าโมโหจริงๆครับหนึ่งหนึ่งไม่วางซะงั้น วางเป็นเจ็ดเจ็ดกับศูนย์ศูนย์เนาะอ่ะ ฮานอย วี พี ก็หลุดไปนะครับอ๋อยังไงก็ ขอโทษขออภัยในรอบปกติและ วี พี ด้วยละกันนะครับเนาะ ยังไงก็ตามแต่พอดีนะครับหวยมีเข้ามีหลุดเนาะอย่างที่แอดมินแจ้งเป็นประจำนะครับ ยังไงก็พรุ่งนี้ยังมีเสมอนะครับนักล่าอย่างเราเนาะก็ ยินดีกับคนเด้งที่ปังนะครับก็ขอโทษขออภัยนะครับกับ รอบปกติกับ วี พี เนาะหลุดไปนะครับว่ากันใหม่ มาดูแนวทางของวันที่ยี่สิบเอ้ยวันที่สามสิบแหมจะย้อนไปไหนเนี่ย นะครับเช่นเคยครับแนวทางนะฮะเลขคำนวณสูตรวางให้จับได้นะครับ เบิ้ลวางให้อย่างนี้นะครับห้าห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ เด่นรอบเมื่อวานนี้ก็ เด่นรอบเมื่อวานนี้ไม่ ไม่ใกล้เลยเนาะเมื่อวานนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ให้กลับไปกลับมาไขว้กันไปไขว้กันมาเลย นะครับ เมื่อวานนี้ไม่มีสติเลยนะครับอ้าวลองดูวันนี้ น่าจะมาอยู่นะครับ มีสติมีตั้งใจจับอยู่เนาะ จับได้วินได้นะบนล่างนะครับ สลับรอบได้ชื่นชอบรอบนี้เอาไปใส่รอบนี้ก็ไม่ผิดไม่แปลกได้ตังค์ด้วย เนาะตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้นะครับเนาะตัวที่เนมานี่เมมีแนวโน้มแหม เป็นอะไรวันนี้พูดติดติดหลุดหลุดเลย ที่มีแนวโน้มนะฮะที่จะมาก็ติ๊กให้เน้นให้นะครับลองดู นะครับตกชุดการเนาะก็มีให้หมดนะครับ ลาวพัฒนาลาววันพุธนะครับก็เหมือนเดิมครับเช่นเคยแนวทางให้ไว้สี่ชุดเหมือนเดิมมีชุดกันสามสามหนึ่งสามเนาะ อ่าตัวพิฆาต สามตัวก็ให้ไว้นะ รอบที่แล้วให้ไว้หนึ่งสี่ห้าเนาะ สี่ห้าไปโผล่ บนซะงั้น <laughs> นะ หกห้าสี่ใช่ไหมออกหกห้าสี่เนาะอ้าวไม่เป็นไร ลองดูครับเผื่อเฮงเผื่อปังยังไงก็ อย่าลืมครับ ในกลุ่ม วี พี เราก็จะมีชุดนอกตารางให้อีกหนึ่งชุดเนาะไว้เป็นแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจเทียบกับเจ้าอื่นๆดูนะครับก็จะได้เทียบดูว่าโอ้ย มาเหมือนกันแนวทางใกล้กันแนวทางเดียวกันก็ จัดไปครับอย่าลืมครับนำไปใช้ได้ตั้งแต่รอบเช้ายันหุ้น นะครับนิเคอิแห่งเสียงจีนนะครับได้หมดเลยนะครับไต้หวันเกาหลีเนาะรวมไปถึงสองรัฐดาวโจนส์เลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่กด ไลค์กดแชร์ใน YouTube พอพารวยนะครับ ยังไงก็ฝาก คนละหนึ่งไลค์เนาะคนละหนึ่งนิ้วโป้งกดนิ้วโป้งให้หน่อยนะกดชื่นชอบกดถูกใจนะอย่าไป อย่าไปกดอย่างอื่นเด้อ <coughs> อ่ะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ถูกหวยรวยเงินทุกรอบเนาะสำหรับฮานอยก็ดีหุ้นก็ดีไทยก็ดีครับสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆสวัสดีครับ